เราขาดโอกาสการเรียนรู้ในหลาย ๆ อย่างมาก เรื่องเรื่องสภาพแวดล้อม เรื่องการเรียน เรื่องหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ แล้วก็มันส่งผลในมันส่งผลกระทบทั้งที่บ้าน ครอบครัวแล้วก็ตัวเรา
เราอยากใช้ชีวิตให้ดีกว่านี้อะค่ะ คือเราก็รู้ว่าโควิดอะมันเป็นทั่วโลก แต่ทำไมที่ที่เราอยู่ยังจัดการอะไรไม่ได้เลย เราอยากใช้ชีวิตให้คุ้มค่ามากกว่านี้อะค่ะ
สองปีถึงแม้จะดูน้อยแต่มันพลาดแบบเราพลาดไปแบบเยอะมากเลย เราพลาดชีวิตสังคมมหาลัยไปเยอะมาก
เพราะว่าแบบชีวิตวัยรุ่นอะมันก็จะหมดแล้วอะค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อธนชาสิงห์คินรวิทย์นะคะ ก็ชื่อเล่นว่าเบตตี้ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ เอ แบค ค่ะ ปีสองแล้ว
สวัสดีครับผมก็ชื่อธนทัศน์ชีพทรงสุขนะครับผมหรือว่าเรียกชื่อเล่นได้ว่าตีน้อยหรือว่าแฟรงค์นะครับก็อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับผมเรียนอยู่ปีสองเทอมสองที่ เอ แบค ครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อวาสนาเนียมสำอางค่ะ ชื่อเล่นชื่อเฟิร์นค่ะ เรียนอยู่ชั้นปีที่สองค่ะ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญค่ะ
ชีวิตก่อนโควิดก็ดีมากเลยค่ะ แบบไปไหนก็ได้ตามที่อยากไป ได้เรียนรู้สิ่งที่แบบยังไม่ได้ทำอะค่ะ นั่นแหละ พอมีโควิดมันก็แย่
โหก็ก่อนที่จะมีโควิดหรอก็เอาจริงๆก็ออกไปอยู่กับออกไปหาเพื่อนๆเยอะแล้วแบบทุกๆเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยก็แบบว่าจะไปหาเพื่อนบ้างกินคงกินข้าวไปถ่ายลงถ่ายรูปเล่นกับเพื่อนขับรถเล่นกับเพื่อนไปกับแฟนอะไรประมาณนี้แล้วก็มีแบบไปกินข้าวกับครอบครัวร้านอาหารอร่อยๆอะไรประมาณนี้ฮะ
ช่วงชีวิตก่อนโควิดก็คือต้องเท้าความก่อนก็ประมาณสองปีที่แล้ว ก็คือเป็นช่วงชีวิตที่แบบกำลังจบม หก เลย และเป็นวัยกำลังสนุกสนาน ใช่ค่ะ แต่พอมีโควิดเข้ามาก็ค่อนข้างเปลี่ยนชีวิตเลย เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เข้าปีหนึ่งพอดีและเปลี่ยนสังคมพอดีค่ะ โควิด โอกาสหนึ่งที่เห็นชัดเจนก็คือการได้มาเจอเพื่อนที่มหาลัยค่ะ แล้วก็การทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนที่มหาลัย
ถ้าพูดถึงการที่โควิดเอาโอกาสไปเนี่ยก็น่าจะเป็นโอกาสได้ใช้ชีวิตช่วงวัยรุ่นนะเนาะช่วงโควิดมันก็มาสองปีแล้วถ้ากลับถอยกลับไปก็ประมาณแบบอายุสิบเก้า สิบแปด สิบเก้าอะไรประมาณนี้ก็แบบเสียดายช่วงเวลานั้นไปที่แบบว่าเออแบบช่วงเวลานั้นนะที่แบบว่าเราอยู่กับเพื่อนเยอะแล้วแบบไม่ได้ออกไปเลยพอมาโควิดมาอะไรประมาณนี้แล้วก็แบบว่าอย่างเรียนคณะนิเทศศาสตร์อะไรประมาณนี้ก็แบบนิเทศอะเนาะมันก็ต้องแบบกิจกรรมเยอะมากอะไรประมาณนี้แล้วว่าโควิดมาปุ๊บแบบก็เรียนออนไลน์ก็ไม่ได้แบบทำงานหรือแบบทำเออทำงานนั่นแหละที่แบบว่าเราพลาดพวกนั้นไปใช่
โควิดภาค ไม่ว่าจะเป็นโอกาสหรือว่าแบบคนที่เรารักอะไรเงี้ยก็พากไปหมดแล้ว แล้วก็ที่สำคัญก็โอกาสอะค่ะ จริงๆตอนนี้ก็ปีสองแล้วเนาะ โควิดมาตั้งแต่ตอนเข้าปีหนึ่งด้วยซ้ำอะคือมันควรที่จะแบบได้ใช้ชีวิตมากกว่านี้อะเราก็อยู่ในช่วงวัยรุ่นอะนะ ก็ควรได้ใช้ชีวิตมากกว่านี้จริงๆ
อืมเอฟเฟกต์เหรอ มันก็ไม่ได้เชิงเอฟเฟกต์มากแต่แบบว่ามันก็เบื่อนะเอาจริงๆเบื่อ คือแบบช่วงแรกสัปดาห์แรก ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแต่พอไปนานๆแล้วแบบรู้สึกตัวเองว่า แบบ มันทำสิ่งเดิมๆเดิมๆเดิมๆไปทุกวันทุกวันทุกวันจนมันเบื่อ
ถ้ากับตัวเองอะก็เบื่อแบบไม่รู้จะทำอะไรอะปกติที่แบบ ลุกขึ้นมากินข้าวแล้วก็นอนอาจจะมีเรียนบ้างก็ มันน่าเบื่อไปหมดเลยอะแล้วยิ่งการเรียนเรียนออนไลน์เป็นอะไรที่แบบแย่มากๆเพราะว่าแบบ ไม่มี passion ในการเรียนแล้วก็เหนื่อย
ก็คือการเรียนออนไลน์ การเรียนออนไลน์ก็รู้สึกว่าส่งผลในหลาย ๆ เรื่องเลย ถ้าเรื่องร่างกายก็คือรู้สึกปวดหลังมาก แล้วรู้สึกว่า อารมณ์จะแบบฉุนเฉียวง่ายมาก แล้วก็จะรู้สึก depressed รู้สึกซึมเศร้า เพราะว่ามันอยู่แค่ในห้องเล็ก ๆ ใช่ไหมคะ เวลาเรียนออนไลน์ก็เลยทำอะไรไม่ได้มากนอกจากวันๆก็เรียน กินข้าวนอน กินข้าวเรียนค่ะ
สิ่งที่อยากทำเหรอ ถ้าเป็นในตอนนี้ก็คือ กลับมาเรียน onsite มาเจอเพื่อนๆ อะไรประมาณเนี้ยคือแบบ มันอยากมีสังคมมหาลัยที่เยอะกว่านี้เพราะว่าแบบว่าเราก็มีพี่ชายสองคนแล้วก็ผ่านแบบ ช่วงวัยนั้นมาที่เขาไม่ได้มีโควิดแล้วเขาก็ไปไปไปได้ไปมออะไรประมาณเนี้ยแบบมีสังคมเพื่อนสังคมอาจารย์เจออาจารย์มีสังคมงานงานกงงานกลุ่มได้เจอหน้ากันแบบ พอพอพี่เล่าให้ฟังแล้วมันอบอุ่นมากแล้วมันแบบเฮฮาอะไรประมาณเนี้ยเออมันชอบแล้วก็พลาดนั้นไปอะไรพวกเนี้ย
ตอนช่วงโควิดใช่ไหมสิ่งที่อยากทำมากๆก็คือการเที่ยว แต่ว่าก็เราก็ไปเที่ยวไม่ได้เนื่องจากการติดของหลายๆคนที่ทำให้แบบ เราไม่สามารถออกไปเผชิญโลกได้ เพราะว่ามันก็เสี่ยงต่อคนที่บ้านด้วย
อืมก็สิ่งที่อยากจะทำก็ไปต่างประเทศค่ะไปเที่ยวไปญี่ปุ่นไปต่างประเทศไปแบบ ไม่อยากอยู่นี่แล้วอืม สิ่งแรกที่จะทำก็ ถอดแมสแล้วก็ไปเที่ยวค่ะ อืมให้มันกลับมาใช้ชีวิตแบบปกติได้สักทีหนึ่ง
สิ่งแรกเหรอจริงๆสิ่งแรกที่อยากทำคือนัดกลุ่มเพื่อนแบบออกไปเที่ยวให้ครบหน้าครบตาเขาก็คิดถึง คิดถึงเพื่อนๆใช่แบบไม่ได้เจอบางคนก็แบบเออบางคนก็ยังได้เจอบ้างแต่บางคนก็แบบไม่ได้เจอเลยอย่างเมื่อก่อนที่แบบเจอกันแบบ แต่งทุกวันอะไรประมาณเนี้ย อืม
สิ่งแรกที่จะทำการไปเผชิญโลกค่ะ ก็คือไปเผชิญโลกที่ต่างประเทศบ้างหรือต่างจังหวัดหรือลองเผชิญด้วยตัวเองโดยที่แบบไร้ความกังวลใดๆว่าเราจะไม่ลำบากต่อครอบครัวหรือเราจะไม่ลำบากต่อคนอื่น